สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีคนถามมาว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันปลดล็อกอะไรยังไงได้บ้าง ต้องทำแบบไหนถึงจะได้ครบทุกตัว เอาล่ะเดี๋ยวทีนี้เราต้องมาไล่ก่อนนะว่ามันมีทั้งตัวแจกฟรี แล้วก็มีตัวที่เล่นกิจกรรมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้ยกตัวอย่างเช่น ไลลิกตรงนี้เห็นป่ะมันจะมีอยู่ที่ตรงนี้เห็นป่ะถ้า ระดับ2กับ3ก็จะได้เป็นบาคุโกกับโชโตะนะฮะพอ7ก็จะได้เป็นน้องกบแล้วก็เลื่อนไปเลยครับ13ได้เป็นหน้ากาก15ได้เป็น ดูดเลือด30ได้เป็นออไม้อันนี้เอาไว้ใช้ก่อนนะนับใหม่ออไม้1ดูดเลือด2แล้วก็หน้ากาก3กบ4บาคุโก5โชโตะ6แปลว่าตรงนี้ได้อยู่6ตัวทีนี้เราจำก่อนว่ามี6ตัวเนาะเดี๋ยวผมค่อยมาบอกวิธีอีกทีนะว่าทำยังไงให้ได้ไวๆนะอันดับต่อมานะครับก็คือในส่วนของตัวละครอื่นเมื่อกี้เรานับว่าไอตัวเนี้ยไอชิการาคิกับดาบิมันแจกฟรีอยู่แล้วแต่ว่าไอ2ตัวหลังเนี่ยเราสามารถได้จากอันเมื่อกี้เห็นป่ะดังนั้นฝ่ายวายร้ายคือจบได้ครบแล้ว ต่อมาคือด้านบนเนาะบาคุโกกับโชโตะเมื่อกี้อย่างที่บอกน้องกบเดี๋ยวปลดแปลว่าแถวบนได้หมดละยกเว้นอิชิดะนะอันนี้เราเว้นอิชิดะไว้ก่อนนะ แถวที่2ครับก็คือใน ส่วนของเมื่อกี้ไม่มีเลยมันจะมีแค่แถวบนเท่านั้นยกเว้นออไมโอเคนะแล้วก็ในส่วนของอาจารย์ปูเนี่ยแถมฟรี แล้วก็เลดี้เนี่ยมันได้ในส่วนของ login วันที่5มั้งประมาณเนี้ย5 ถึง 7 วันประมาณนี้ก็จะได้ละ เท่ากับว่าตัวละครที่เรา มันขาดหายไปอ่ะ มีตัวไหนบ้าง1อิชิดะ2เดนกินะฮะ3เทนโด4โมโมะ5คิริชิมะ6นะฮะไอบาระอิบาระโอเค มันมี6ตัวเนี้ยที่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะบอกต่อว่ามันมาได้จากไหนได้บ้างนะโดยเดี๋ยวผมเริ่มจากแถวบนก่อนคืออิดะเนี่ยมันได้จากในส่วนของตัวละครปลดล็อกได้ยกตัวอย่างเช่นเรามาที่เดนกิกับ เทนโด2ตัวเนี้ยเห็นป่ะมันมีคำว่า unlock unlock ตรงนี้ unlock ตรงนี้มันมีอยู่แต่ไปที่คิริชิมะเนี่ยมันไม่มีเห็นไหมเห็นไหม หรือว่าไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่มีตอนถ้าเปิดยังไม่ได้นะมันไม่มีนะออไมก็ไม่มีเหมือนกันเห็นป่ะตัวละครที่ไม่มีปลดล็อกแปลว่าคุณจะต้องเปิดจากกาชาเท่านั้นเดี๋ยวผมเอากาชาให้ดูก่อน ลองไปที่โลนะจากนั้นมาที่เนี่ยไอตู้ล่างเนี่ยไอตู้เนี้ย step ของอันเนี้ยมันมีเป็นอีดะ กับเทนโดใช่ไหมทีเนี้ยคุณลองดู rate ดูครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม นี่ อีดะกับเทนโดอยู่ข้างบน rate 0.5 ส่วน3ตัวที่เหลืออยู่ตรงนี้ครับไอบาระโมโมและคิริชิมะ 0.2 ต่อตัว เคลียร์นะเคลียร์นะมันอยู่ที่ตรงนี้เว้ยเท่ากับว่าไอ้3ตัวนี้ เอาใหม่ 3 ตัวนี้ คิริชิมะโมโมะแล้วก็ตัวเนี้ย เปิดจากตู้กาชาเท่านั้นมันจะสุ่มจนกว่าจะได้แบบไม่มีทางเลือกนะโอเคไหมเอาล่ะเดี๋ยวมีคนถามว่าแล้วอีดะเทนโดกับอิริชิมะที่บอกว่ามี unlock อ่ะหาจากไหนอ่ะเดี๋ยวกดที่ unlock ก่อน เห็นไหมว่ามันมีเป็นใบเว้ย ซึ่งไอใบเนี้ย มันได้จากไหนใช่ไหม นะ อันหนามาก
มึงจะล้างมือไงมึงจะรีบไปไหน
ที่อันหนามาก
กัดไว้
เปล่าต่อเลยเดี๋ยวตัดออกไง บอกดิตัดออกได้ ก็คือออกจากหน้านี้ก่อนนะมาหน้าแรกจากนั้นนะฮะจากนั้นไปที่อีเวนต์ แล้วก็มาที่ event shop แล้วก็มันจะอยู่ที่ ตรงกลางฮะฮีโร่วิญญาณโดยจะใช้1ใบเนี่ยเห็นป่ะ100อันเนี้ยมันมาจากไหนคือคุณจะต้องไปสุ่มครับคุณสุ่ม roll นั่นแหละแล้วถ้าคุณได้การ์ดซ้ำอ่ะเช่น costume ซ้ำตัวละครซ้ำมันก็จะได้ไอ้ตรงเนี้ยเพิ่ม นั่นเองนะฮะหมายความว่าก่อนคุณจะ unlock ได้ก็ต้องใช้เวลานะอันนี้แบบไม่มีทางเลือกแต่ถ้าอยากได้แบบ ไวๆก็เหลือตัวเลือกเดียวครับ สุ่มสิครับ <laughs> ถ้าอยากได้ไวนะคือมันไม่มีทางเลือกอื่นเลยอ่ะเนี่ย สุ่มตู้ step อย่างเงี้ยหรือว่ารอเช่นสมมุติคุณมีอีดะคุณก็ต้องรอตู้ step อันหน้าที่อาจจะเป็น ในส่วนของ อะไรนะเดนกิกับเทนโดมาคู่กันใช่ไหมแล้วถ้าคุณสุ่มครบเนี่ยสุ่มครบ200 โลอ่ะคุณก็จะได้ละ เลือกเลยตัวใดตัวหนึ่งหรือก่อนหน้านั้นถ้าได้ก่อนก็ดีไป มันไม่มีทางเลือกนะคือมันเป็นประมาณนี้ไม่งั้นก็ได้ไม่ครบเนาะส่วนถ้าใครมาเล่นตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีกว่าตอนผมเล่นไหมก็ตอบจริงๆก็คือใช่เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันเป็นตู้3ตัวมีคิริชิมะโมโมะแล้วก็ อิบาระ3ตัวนั้นใช่ป่ะแต่จริงๆผมว่าตู้นี้ดีกว่าทำไมใช่ป่ะเพราะคุณไป unlock ตู้เดนกิเลย unlock เดนกิซะเพราะไอ้2ตัวนี้มันอยู่ในนี้ ดังนั้นคุณก็เลยสามารถเลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งแล้วมันมี rate ตรงนี้ไม่มีครบเลย เนี่ยมันมีครบเลยเนี่ย ดีกว่าตู้นี้ดีกว่านั่นเองอ่ะเอาไว้ชัดตรงนี้นะอันนี้ก็น่าจะครบสำหรับทุก ตัวละครละนะเดี๋ยวไปเล่นต่อมาผมบอกที่รายสิทธิ์ตรงนี้ก่อนว่า ทำยังไงให้ไวอย่างแรกเลยเนี่ยคืออยากให้เข้าใจก่อน บัตรแดงตรงโลเนี่ย ถ้าเราไม่มีตั๋วแดงเนี่ยเห็นป่ะตั๋วแดงเนี่ยมันให้เลือกได้ใช่ไหมว่าจะใช้เพชรหรือตั๋วแดงเนี่ยเราเลือกได้ ดังนั้นหมายความว่าคุณจะต้องนะครับคือเกมเนี่ยมันแถมตั๋วแดงมาอยู่แล้ว ถ้าคุณจะใช้เป็นไปได้ที่สุดคือการันตีก่อนค่อยใช้ซึ่ง ID ผมพลาดไหมใช่ ID ผมพลาดนะก็ต้องยอมรับการตามตรงว่าพลาดนะคำว่าพลาดคือคุณไม่ต้องรีบสุ่มก็ได้อะเก็บให้ครบ200ก่อนแล้วค่อยสุ่ม อันนี้คือประเด็นแรกนะดีที่สุด เอาให้ครบก่อนแล้วค่อยสุ่มอันนี้ดีสุดเนาะประเด็นที่2คือเติมไม่รอดครับแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำแหละเพราะว่าเพชรแม่งแพงเนาะดูดิสุ่ม10รอบใช้ตั้ง 12,000 นี่เยอะนะเยอะเหมือนกันนะพอนะเอาเรื่องนะคือคุณลองคูณดูเนี่ย10รอบเนี่ย 12,000 ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยคุณจะต้อง20รอบอ่ะก็คูณไปดิ 240,000 ป่ะประมาณเนี้ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องมากๆเลยแหละ แล้วทีนี้ผมอยากแนะนำว่าถ้าคุณจะเติมเพชรเนี่ยดีที่สุดไอตัวละครพวกนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก เติมเพชรและเอาพวกออไม้พวกนี้คุ้มกว่า เอาให้สุดตรงนี้เลยแต่ถ้าไม่เติมได้ไหมได้ไม่เติมก็ได้เหมือนกันทำไมล่ะเพราะว่าคุณเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเลเวลมัน up พอ up เดี๋ยวมันก็ถึงอยู่แล้วเพราะอันนี้ผมเติมมันแค่2รอบเองที่เหลือมัน up จากที่เล่น ครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมัน up ถึงอยู่แล้วอ่ะดังนั้นก็ จะไม่เติมตรงนี้ก็ได้เห็นป่ะ ก็ได้นะ ก็ได้ย้ำแล้วว่าก็ได้แต่ถ้ารีบจะเติมก็แล้วแต่เพราะว่า rate มันแพงไหมเอาตรงๆมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่ามันใช้อีกแค่ 15,000 เนี่ยทีนี้คุณลองไปดู rate ของตัวเกม เนี่ยเพชรเห็นป่ะ rate ของตัวเกมเนี่ย 15,000 มันใช้แค่เท่าไหร่อะไรเนี่ยไม่เกิน 2,000 3,000 อ่ะคุณได้ยันออไหมเลยส่วนตัวละครที่คุณจะขาดมันแค่2ตัวไหมที่เหลือเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไอ้โมโมกับ ไอ้นี่หรือเปล่าไงเนี่ยไอ้3ตัวเนี้ยเราต้องมาลุ้นอีกทีส่วน ID นี้ผมไม่รีจริงๆควรรีนะแต่ผมไม่รีเพราะว่าเปิดเกมมาผมดันสุ่มได้ตัวเนี้ยสุ่มรอบที่2มั้งผมได้คู่เลยได้ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมาคู่แล้วผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเนาะก็เล่นไปอย่างนี้แหละมีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้น ส่วน special คิดว่าเดี๋ยวรอบหน้าหลังจากมัน re-rank เนี่ยมันก็น่าจะเป็นตัวละครอื่นมาแทรก คิดว่าแบบนั้นนะยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องมาครบ อยู่แล้วดังนั้นก็ไม่ต้องรีบเติมอะไรขนาดนั้นก็ได้เพราะเกมนี้มันเล่นฟรีได้นะ โอเคก็น่าจะจบละกันสำหรับว่าตัวละครแต่ละตัวปลดล็อกยังไงได้แบบไหนบ้างแล้วก็อันนี้เป็นรูปสรุปนะครับว่าได้จากไหนอันนี้คือชัดเจนมากนะเคลียร์เนาะ